สวัสดีครับวันนี้บ่าวโจ้อีสานออนซอนนะครับพาครอบครัวมาเที่ยว นะครับ ผมรับชมบรรยากาศ นะครับชิวๆข้างทะเลนะครับ พี่น้องไหนดูอะไรเป็นนาดูอะไร
ขอพี่น้อง
นกเหรอ จิ๊บ นกอะไรเนี่ย นกอะไรจิ๊บจิ๊บ
อย่างเงี้ยก็มี น้อง
ไหน
กุ๊ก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 
อยู่ในกรงเหรอ
อืมอย่างเงี้ยหรือป้ามัน
ไหนโอ้มีบ้านด้วยนกมีบ้านด้วยนกอะไรเนี่ย มีชื่อไหมเนี่ยนกอะไรเนี่ย
นี่กำลัง
ไป ไปพี่น้องไปเบิ่ง วิวธรรมชาตินะครับ ไหนหนูอยู่ไหน หนูไปไหนคะ หนูไปไหนคะ หนูไปไหนคะอุ้ยล้ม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 ระวังด้วย ระวังด้วยนะคะไหนไหนไหนนู่นแม่อยู่นู่นแม่อยู่นู่นแม่อยู่นู่นไป เดินไป ค่อยๆเดินนะ ไปแล้วครับไปแล้วไปไปไป อากาศเย็นเย็น เอ้าเอ้าระวังด้วยระวังด้วยค่ะ อืมไปไปไป
ค่ะทางนี้
เดินขึ้นมาเดินขึ้นมาลูก
เอาละเออนานั่งเอาพ่อไทย
เดินขึ้นมา โอ้เอออันหนึ่งสองอือโอ้เก่งจังเลย อ่ะเดิน ไป
อ่ะเยี่ยมเยี่ยมอ่ะถ่าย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 ให้หน่อยเดินระวัง
อ่ะนั่งนั่งนั่ง อ่ะนั่งถ่ายรูปก่อนนั่งถ่ายรูปก่อน
ได้เห็นมันอ่ะ
นั่งได้ไหมนั่งได้ไหม เอาวางก่อนเอากระเป๋าวางกระเป๋าวาง
อ่ะ no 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 อ่ะถือกล้องถ่ายรูปดิ ถือกล้องถ่ายรูปดิ
สวยไหม ไหนดูดิสวยไหมดอกไม้สวยไหม
ไอ
สวย
ไอ
สวยเหรอดอกไม้สวยเหรอ
อ่ะอ่ะถือกระเป๋าด้วยค่ะ
ถือกระเป๋า
อ่ะกระเป๋าน้องค่ะกระเป๋า no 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 ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้ลงลงอ่ะไปไปเดี๋ยวเดินต่อแล้วอ่ะ
ไป ไปไหนไปไหนไปไหนน้องไปไหน น้องไม่ขึ้นลูกน้องไม่ขึ้น ตกตกตกไม่เอาลูกตก
น้องน้อง นู่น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 ไปดูน้ำไปดูน้ำไปดูปลาไปดูปลาปะ
จะขึ้นได้ไงมันจะตกลูกลงมา
เอาเอาน้อง
ปล่อยมือลูกปล่อยมือ
นู่นนู่นไปดูอะไรหนุนไปดูไปดูหนุนไปดูปลาฉลามไปฉลามฉลามฉลาม
ไปดูปลาไปดูปลาดิลูก ดูฉลามก่อน
มามา
ไป ดื้อครับดื้อ
มาทางนี้ค่ะทางนี้ทางนี้ น้อง
ไปโน้นไป
ไปค่ะกระเป๋าน้องอ่ะ
กระเป๋าอยู่ไหนกระเป๋า กระเป๋าหนูล่ะ
อ้าว
นู่นกระเป๋าหนูอยู่นู่น
กระเป๋าอยู่นู่น
เจอกระเป๋าก่อน
พ่อเดินไปเอา
ลืมกระเป๋าลืมกระเป๋า น้องน้อง ไม่เอาลูกไม่เอาลงมาลงมา ตกตกตกพาไปดูปลาปะ ปล่อยมือปล่อยมือพาไปดูปลาเร็วเร็วเร็ว อืมอ่ะถือกระเป๋าก่อนถือกระเป๋าก่อนกระเป๋านี่กระเป๋าอยู่นี่ เอมี่ อ่ะใส่กระเป๋าก่อน โอเคค่อยๆเดินนะ
เอาอีกเอาอีก ยังเอาแนวตั้งหน่อย
ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน
ไปทางนู้นค่ะทางนู้นไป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  ไปเช็คอินเมื่อไหร่จะได้เข้าเช็คอินกับเขาเนี่ย ทางนี้ค่ะทางนี้ค่ะ
เดินดีๆลูกเดินดีๆ ไหนเจอด้วย บรรยากาศ หาลูกมา ถือดีๆกระเป๋าถือดีๆถือกระเป๋าดีๆลูก
ไม่ทักแล้วค่ะไม่ทักแล้วค่ะ
ห่วงห่วงกระเป๋า
ทางไหน ตกตกตก ยายา
ไหนไปไหน อันนี้มา อันนี้มานามานาไม่เล่นดิน มาเร็ว มาลงมา นารอน้องด้วย อ่ะ อ่ะไปดิลูกไปดิ
เอาไป
ร้อน
ร้อน
ลงมา มาเร็ว เดินมาเดินมา
ต้อนมาอุ้มก่อนเลยเหรอ
จะให้อุ้ม
อะไรโอ้ยโดนดินก็ไม่ได้
ไป ไปมึงไปนั่งไปนั่งชิงช้าไป นั่งชิงช้าไหม
อ่ะพ่อถือก็ได้ เออ
ไปไป ชิงช้าครับพี่น้องตอนนี้เปลี่ยนหาดแล้วครับหันไปถ่ายรูปซื้อๆเนาะร้านกาแฟอยู่หาด ตอนนี้อยู่หาดสวนสนเด้อครับพี่น้องเด้อ พาครอบครัวมาเที่ยวนะครับผม เนาะบรรยากาศ เย็นๆจังซี่เนาะเป็นแต่เอาสาดมาปูนอนเล่นเนาะพี่น้อง ลมก็เย็นครับพี่น้อง วันนี้ลูกสาวกับลูกชายอยากมาเที่ยวทะเลครับ เห็นทะเลในห้องตากตากตากขี้ดินครับอยากตากขี้ดินซื้อของเล่นให้แล้วครับ อ่ะ ไหนไหนขี้ดินอยู่ไหน ตักดินเหรอหนูตักดินเหรอ ตักดินเหรอ
พ่อไปเอาชุดไอ้ไปเอา
ลงไปตักดินไป ตัก ไหน ตักขี้ดินครับ เดินลงดีๆ
เอาเดินเดินลง เออลุกขึ้นมานะ โอ้ย
มานายาวขึ้นสูง
อย่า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 ขึ้นสูงอย่างนั้น เดี๋ยวให้แดดมันบดๆมาก่อนค่อยถ่ายรูป
อาตัก
เออถ่ายตัวนี้เราเบิ่งเห็นหน้าเอา
อาตัก อาไซ
เอาอันนี้ตัก
เอาเรียนเอาพี่กับน้อง นาเปลี่ยนชุดไหมเปลี่ยนเกงไหม
เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนจะถ่ายรูปอยู่คือผมไปเอาของมาจะเดียว ไปเอาของอย่างนั้น
อาไซอาไซ ไหนทะเลเห็นทะเลไหมทะเลอยู่ไหนทะเล
น้ำท่วม
ไหนน้ำอยู่ไหนลูก น้ำอยู่ไหนน้ำ ตักดีๆ
ไปเต็มแล้ว
อ่ะเต็มแล้วเทดิเอาเทดิเท บึน เห็นตามภาษาเด็กหน่อยนะพี่น้องเนาะ
อ่าก็ลดได้เลย
เออคิดถึงตั้งแต่ตอนสมัยเฮาน้อยๆก็สิ
เอาตัง
มีความรู้สึกจั่งซี้แหละครับอยากมาเล่นขี้ดินอยาก ลงน้ำ
ใช่ไม่ใช่เอาอันนี้
ธรรมชาติเนาะพี่น้องของคนเฮา เด็กน้อยก็อยากเล่นอยากม่วนครับ อยู่แต่บ้านหลายก็เบื่อ เนาะ พาออกมาสูดบรรยากาศนะครับธรรมชาติ เด็กน้อยก็สิมีความร่าเริงของเขาครับอยากเล่นไป ไหนโอ้ม่วนหลาย ม่วนหลายม่วนหลาย ม่วนหลายอ่ะตักใส่ตักใส่ ตักใส่ตักใส่ น้อง เปลี่ยนชุดแล้วครับ เปลี่ยนชุดแล้วจะเล่นน้ำนะคะ นี่เหรอชุดเล่นน้ำหนู <laughs> เฮ้ย ชุดเล่นน้ำเหรอ ชุดอะไรเนี่ย <laughs> ชุดชุดอะไรเหรอ ชุดเล่นน้ำ
อ่ะอ่ะ
อาใส่หมวกดิ
อ่ะถอดถอดเกงมาถอดเกง
อาถอดกางเกงก่อนเร็วๆจะได้เล่นน้ำเร็วๆเร็วๆ
เร็วๆเดี๋ยวไปเล่นน้ำกันเร็วๆเร็ว
ปนาเปลี่ยนชุดไป
มีชุดไหนล่ะ
ๆน้ำ อ่ะถอดออก
นี่รถเดี๋ยวพ่อไปเอาให้
พ่อเปลี่ยนตรงนี้ไม่ได้เหรอ
ชุดเล่นน้ำพี่น้อง
เอาถอดทางนี้ก่อน
ไปเปลี่ยนชุดแล้วก็ไปเล่นน้ำกันเด้อ
สร้อยสร้อยปล่อย
เปลี่ยนกางเกงก็โอ้ใส่กางเกงชุดปลาวาน ปลาวานน้อยปลาวานน้อย ไหนสวยไหม สวยไหม โอ้สวยอาใส่ ขาดผมพร้อม อุ้ยชุดปลาวาน พนาอย่าเล่นดินหรอก
อ่ะเดินเดินไป
ชุดปลาวานสวย
อ่ะเอารถอ่ะเก็บของ
อ่ะรถไป
อ่ะเก็บของเดี๋ยวไปเล่นน้ำกัน
คือห้องระบาดนี่
อะไร
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปเล่นน้ำ เอา
อ่ะตักน้ำใส่รถสิ
ตัก เอาตักน้ำเร็ว อู้ น้ำมาแล้วน้ำมาแล้ว เอาตักตัก เอาตักตักตัก บื
อ่ะตักนี่ตักใส่นี่
น จำ
ใส่รถด้วยนะพนาไปเอากางเกงนี่ในรถอ่ะ
ไหน โอ้เล่นน้ำแล้ว มาแล้วน้ำมาแล้วน้ำมาแล้วอู้
อ่ะนั่งลงเล่นน้ำนั่งลงเล่นน้ำ
นั่งลงนั่งลง น้ำมาแล้วน้ำมาแล้วน้ำมาแล้วอู้น้ำมาแล้ว อู้ย
อ่ะตักน้ำตักน้ำเป็ดไปแล้ว ลงเล่นน้ำเร็ว
ไหนพี่ชายมันเปลี่ยนกางเกงยัง อ้าวเปลี่ยนตรงนี้เหรอ อ่ะเปลี่ยนเปลี่ยนไปเล่นกับน้อง เตรียมพร้อมครับพี่น้อง ได้เวลาเล่นน้ำแล้ว อ้าวดึงดิดิ
ชุดไหน
ดึงดึงข้างหลังเลยดิ
ไปแล้ว
ไปแล้วพี่น้องไป
พ่อลงด้วยนะ
เออ อ่าเล่นน้ำสบายสบาย ไป ให้เวลาเล่นสิบห้านาที
ทำไมพ่อ
สิบห้านาทีมันมืดเดี๋ยวมืดก่อน โอเคไหม
เอาแม่ก็นั่งอยู่นี่ไงนั่งเลยนั่งเลยนั่งลงเลยนั่งเลย
เอาพ่อพ่อพ่อลงมืดๆนะ
เออ เอาเดี๋ยวลงไปมันมวน
อันนี้ไง
เดี๋ยวลงไปลึกนะ
ไปเอาละไป อันนี้นี่อันนี้ตักนะเออโอเค
เอาน้องตักเลย มวน
เนี่ยอะไรเนี่ย
น้องนอนลงเลยอ่ะน้องนั่งลงนั่งลง นั่งลง
นะบรรยากาศ
โอเค
ธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะ
นั่งเลยนั่งเลย
พาลูกพาเมียมาเบิ่งบรรยากาศนะครับ
อันนี้มาตัด
ชิวๆนะวันหยุดพักผ่อนสบายๆนะครับเปลี่ยนบรรยากาศบ้าง ครับเนาะมาสูดบรรยากาศบริสุทธิ์ บรรยากาศธรรมชาติจากทะเลนะครับ
อ่ะสอนตัด
อ่ะโอเคครับพี่น้องก็ เดี๋ยวเราก็สิกลับบ้านแล้วนะพี่น้องเนาะขอบคุณนะครับที่เขามารับชมคลิป ครับเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กับบ่าวโจ้อีสานออนซอน มื้อหน้าสิพา ไปหม่องใหม่นะครับเนาะสำหรับมื้อนี้เด้อมีคนมาเที่ยวมาหยังคือกันครับมาตั้งแคมป์ นอนคืนนะครับผม นะบรรยากาศอยู่หาดสวนสนครับ อ่ะสำหรับมื้อนี้ครับผมขอกราบคำว่าสวัสดีครับ